ของแบรนด์แว่นตา PERCY นะครับผมก็ต้องขอบคุณทาง PERCY แล้วก็แว่นท็อปเจริญมากๆเลยนะครับที่ไว้วางใจครับผม
ปกติเป็นคนเลือกแว่นยากไหมอะนานไหม
เป็นคนเลือกแว่นก็นานอยู่ครับเพื่อจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเหมาะกับการแต่งตัวของเราครับผมแต่ว่าอยากจะบอกว่า PERCY เนี่ยเขามี หลากหลายสไตล์มากเลยให้เราเนี่ยได้ match กับลุคของเรารับรองว่าเข้ากับได้ทุกสไตล์แน่นอนครับผม
บางคนก็แบบใส่แว่นแล้วแบบดูแก่กว่าวัยอะไรแบบนี้
โอ้ไม่หรอกตอนนี้เขาวัยรุ่นสุดๆและที่สำคัญเนี่ยน้ำหนักเบาด้วยครับผมแล้วก็เหมาะกับรูปหน้าของคนเอเชียแน่นอนครับผม
ฝากฝากฝากหน่อย
ยังไงก็ฝาก แว่นตา PERCY ด้วยนะครับผมสามารถไปหาซื้อได้นะครับที่แว่นท็อปเจริญทุกสาขานะครับก็ฝากด้วยนะครับใครที่เห็น standee โอบนะครับผมก็สามารถถ่ายรูปแล้วก็แท็กมาได้นะครับผม
แฟนมีตที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ดีใจมากเลยที่เกิดขึ้นนะครับผมก็มันแบบเหมือนมันเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำมาตั้งนานแล้วแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราจะได้ทำ มันเมื่อไหร่ครับแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าพอเราจบ fan meet มาแล้วได้ feedback ที่ดีมากๆจากคนดูจากคนที่มาแบบมาชมเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจมากๆเลยมันเหมือนสิ่งที่เราตั้งใจทำมามันหายเหนื่อยแล้วครับมันก็ ถือว่าแบบเป็นศิลปินคนหนึ่งเนาะเราก็อยากได้พลังที่มันแบบเต็มเปี่ยมแบบนี้จากแฟนคลับจากแบบแฟนเพลงอะไรเงี้ยครับ
ตอนแรก
เห็นว่าทั่วถึงทุกที่นั่งเลย
ทั่วถึงทุกที่นั่งเลยก็ในบัตรราคาเท่ากันหมดทุกที่เลยแล้วโอบก็จะถ่ายรูปกับทุกๆคนในแบบ1 ต่อ 1หมดเลยทั้งหอ
ตอนแรกกังวลไหมอะครับ
ใช่ กังวลครับกังวลหลายอย่างมากเลยครับสุดท้ายแล้วเราก็รู้สึกว่า สิ่งที่เรากังวลนะครับมันจะเกิดขึ้นไปก่อนแหละแต่เรารู้สึกว่ายังไงก็ตามถ้าเราไม่ทำอ่ะเราไม่อยากให้ในอนาคตเรามามองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยรู้งี้วันนั้นเราน่าจะจัดว่ะแล้วพอเราจัดมาปุ๊บเสร็จปุ๊บ มันเป็นมวลความรู้สึกที่ดีวันนี้ทุกๆวันนะครับที่ผ่านมาประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมาโอยังนั่งเสพ moment ต่างๆที่แฟนคลับแบบมีความสุขอะไรอย่างนี้กันอยู่เลยครับ
มันได้ดั่งใจของเราที่ตั้งมัน100%
มันก็ได้ดั่งใจนะครับคือด้วยความที่เราเลือกลงที่ลีโดครับผมแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้มันเป็นความ cozy ที่สุดแบบความอบอุ่นที่สุดเท่าที่เราจะมอบให้กับแฟนๆของเราได้อะไรเงี้ยเราก็เลยพยายามทำเต็มที่แล้วสุดท้ายเรามันก็ออกมาเป็นอย่างที่โอบแบบคิดเอาไว้แล้วก็ทีมงานของโอบคิดเอาไว้อะไรเงี้ยครับ
มันมีสิ่งที่เราไม่เคยเห็นผมทำแล้วก็ได้เห็นในแฟนมีตครั้งนี้บ้าง
เต้นครับผมหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นโอบเต้นนะครับ ก็ได้เห็นโอบเต้นแล้วเนาะครั้งนี้แล้วก็ที่สำคัญก็เพลงหลายๆเพลงครับผมอาจจะไม่เคยเอามาร้องตามสถานที่อีเวนต์ต่างๆหรืออะไรแบบเนี้ยวันนั้นโอบก็เลยเอาเพลงเหล่านั้นที่โอบไม่เคยร้องที่ไหนมาร้องที่เป็นที่แรกอยากให้อภัยสักครั้งหลายๆคนก็อยากจะฟังกันมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยโอบก็เอามาให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันสดเป็นที่แรกเลยเพราะรู้สึกว่าที่นี้เนี่ยจะเป็นคือโอบเคยมีโอกาสที่จะได้ร้องเพลงนี้ครับแต่ว่าโอบรู้สึกว่าโอบจะไม่ร้องมันที่ไหนเลยจนกว่าโอบจะมีแฟนมีตเป็นที่แรกแล้วโอบจะร้องมันที่แรกเท่านั้นเลย
อย่างนี้คือเสียหายไปเหมือนกันยังไม่กลับมา
เสียงหายยังไม่กลับครับผมอาจจะใช้เสียงหนักไปหน่อยครับผมครับผม
มันจะมีเป้าหมายการเป็นนักร้องของเราออก EP อัลบั้ม EP ใช่ไหม
ใช่ครับรวมอัลบั้ม EP มาเรียบร้อยแล้วครับ6เพลงชื่ออัลบั้ม Orbit ครับผมสามารถไปหาฟังกันได้นะครับหลังจากนี้ จะเดินทางไปทางไหน เดี๋ยวรอติดตามกันละกันนะครับผมก็รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเรามี EP เป็นของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าเราทำใน part ของตัวเองจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วในนามศิลปินอิสระ เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปทางไหนเดี๋ยวน่าจะพวกพี่ๆแล้วก็ทุกคนน่าจะได้รู้เร็วๆนี้ว่าจะเป็นยังไงจะเดินต่อไปยังไงครับ
จริงๆภาพศิลปินเรามองไกลๆขนาดไหนครับมองไปถึงแบบต่างประเทศอะไรอย่างนี้เลยไหม
โหจริงๆแล้วเอาแค่ในประเทศก่อนครับผมแค่รู้สึกว่าอยากจะให้คนหลาย ๆ คนยอมรับโอบในฐานะศิลปิน แล้วก็แบบว่าชื่นชอบโอบในผลงานของเพลงอะไรอย่างนี้ด้วยครับ อยากให้มีความแบบเขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นที่รู้จักในด้านของเสียงเพลงมากขึ้นมากกว่า
สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับการเป็นศิลปินมันคือเรื่องอะไร
จริง ๆ แล้วมันคงเป็นการที่เราคือมันไม่ได้เกี่ยวกับใครหรอกครับ คือโอบแค่รู้สึกว่าโอบอยากจะ เอาตัวเอง หรือเอาเพลงของตัวเองไปให้คนฟังได้มากที่สุดแค่นั้นเองครับใช่
ในแฟนมีตปางเขาก็ไปให้กำลังใจด้วยเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
ครับ ก็ดีครับ ก็เขาถือว่าเป็นกำลังใจสำคัญในการที่จะทำให้เราแบบ ทำงานนี้ออกมาได้ คือโอบเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในการทำอะไรบางอย่างครับ ที่มันเกินตัวอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นคนคอยบอกอยู่ว่าเธอทำได้เธอเก่งมากเลย
ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยเขาเป็นคน support
ใช่เขาก็เป็นคน support เรามาตลอดครับ ตั้งแต่วันที่แบบเราปล่อยเพลงหรือว่าวันที่แบบเรา มีความคิดที่อยากจะทำ fan meet หรือทำอัลบั้มขึ้นมาใช่
เขาให้กำลังใจโอบยังไงบ้าง
เขาเป็นคำพูดมากกว่าครับ เป็นคำพูดว่าแบบ
คำพูดที่ชอบเม้นอย่างนั้นเหรอ
อะไรนะครับ
ชอบกันไปกัน
คำพูดอย่างนั้นเหรอ
เขาเป็นคำพูดที่ชอบบอกว่าเธอทำได้เธอเก่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเห็นเราสู้แล้วเราก็ตั้งใจมาตลอดในการทำงานทางด้านการเป็นศิลปินครับผมคือจริงๆแล้วโอจะบอกว่ามันมีคนเบื้องหลังเพียงแค่ไม่กี่คนนะครับมีโอบกับผู้จัดการโอบซะส่วนใหญ่ครับ ใช่ครับ
ไม่เยอะเชียว
ใช่ครับมีอยู่สองคนครับผมที่สามารถขับเคลื่อนเพลงต่างๆของโอบไปให้ผู้คนได้มากที่สุดคือโอบก็อยากจะให้เพลงของโอบกระจายไปสู่คนฟังให้ได้มากที่สุดเท่าที่ศิลปินตัวน้อยๆคนนี้จะทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆมีคุยกับปาล์มเพราะด้วยความที่เราก็เป็นนักแสดงด้วยกันทั้งคู่แล้วก็
ครับ
มาจับไมค์ ด้วยกันเหมือนกัน
ครับ
มีปรึกษากันหรือว่ามีระบายความในใจหรือมีอะไร
โอ้เยอะแยะมากมายครับผมมีวันไหนที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเหนื่อยมากเลยไม่อยากทำแล้วเขาจะบอกว่าไม่ได้ทำมาแล้วก็ต้องทำต่อไป ใช่ครับผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ ก็แบบได้มีการปรึกษากันเกี่ยวกับเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อย่างตอนนี้ของเราก็เป็นไวรัลในการเม้นไปเม้นกันมา
แล้วเหรอ
อันนี้คือยังไงมันไม่แคร์ใครอ่านเลยหรือว่าไง
ไม่เราก็ทำตามที่เราสามารถทำได้ไง เราทำอะไรได้เราก็ทำได้ปกติคนอื่น หรือว่าหลายๆคนก็จะชอบบอกว่าอุ้ยไอ้นี่มันเป็นแก้วมังกรมันเม็ดเยอะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นไหมล่ะเพราะเขาบอกเราเป็นแก้วมังกร
ตอนนี้ผมเป็น
เป็นไง
เจ้าของไร่ขิง
อ่า
ผมปลูกไร่ขิงขายเลย
อ่า
แซวเล่นจริงแล้วเราก็แบบ
แต่มันมีเม้นหนึ่ง ที่ออกไปมันบอกว่าโชคดีจังเลยที่มีเธอเป็นแฟน
อุ้ยผมพูดขนาดนั้นเลยเหรอ
เราพูดแนวนั้นเลยแค่คำผิดไปสองคำ
อ๋อ เหรอ ไม่ฉันยังบอกโอบอกว่ามันเป็นเนื้อเพลงครับเนื้อเพลงของโอบ มันพูดว่าหมายถึงว่าเนื้อเพลงของโอบพูดอะไรเหรอ เอาจริงๆนะบางทียังอิจฉาตัวเองเลย
ว่า
ว่าเรามีโอกาส มีโอกาสได้มีเขาอยู่ในชีวิตเราก็เลยรู้สึกว่าอิจฉา
อันนี้เป็นเพลงของเราที่แต่งให้เขาหรือว่า
ก็ถ้าจะพูดแบบนั้นก็คือผมก็แต่งให้เขานั่นแหละครับ ใช่มันเป็นความสัมพันธ์หรือมันอย่างที่บอกมันเป็นการเดินทางความรักในช่วงหนึ่งของโอบนะครับผมก็เลยอยากจะเอามาสื่อสารให้คนได้รับรู้หรือว่าคนได้ relate กันมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มันความรู้สึกขนาดไหนที่รู้สึกว่าอยากจะเขียนคำนี้ออกมาว่าเรารู้สึกอิจฉาตัวเองจังเลย
มันเป็น moment ที่เกิดขึ้นมากกว่าโอบรู้สึกว่าหมายถึงบางทีวันก่อนที่โอบจะแต่งเพลงอะไรครับมันจะเป็นการที่โอบรู้สึกว่าถ้าโอบเกิดความรู้สึกอะไรโอบจะจดเอาไว้ครับว่าแบบ แบบบางทีเรายังอิจฉาตัวเองเลยนะคือไม่ใช่แค่เรื่องเขาอย่างเดียวหรือว่าเรื่องคนอื่นๆด้วยบางทีเรายังอิจฉาตัวเองเลยที่แบบว่ามีโอกาสหรือมีนู่นนี่นั่น แบบอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่เราจะจดเอาไว้
ไม่งั้นจะให้โอบอธิบายว่า moment ที่มีเขาอยู่ข้างๆมันเป็นยังไง มันถึงได้เป็นคำคำเดียวมาถึงต้องจดไว้
ก็จริงๆแล้ว มันเป็น ความรู้สึกมากกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ทำให้รู้สึกว่าโห โชคดีจังเลยอะตัวเราเองรู้สึกโชคดีเลยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าได้มีโอกาสแบบ ได้รับความรู้สึกเหล่านี้อะไรเงี้ยจากเขาอะไรเงี้ยใช่ครับถ้าเป็นอธิบายเป็น เป็น action ต่างๆอะไรผมว่าอาจจะแบบ เยอะมากเลยว่ะอธิบายไม่ถูกนะ
เหมือนกันใน MV ใช่ไหมที่แบบเราเอามาใส่
ใช่คือโอพยายามจะจำลองสถานการณ์ว่าเฮ้ยในเมื่อวันหนึ่งคุณอยากจะรู้เรื่องว่าผมอยู่กับแฟนเป็นยังไงหรือว่าผมอยากจะแบบว่าวันหนึ่งผมมีแฟนผมจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็เลยลอง ให้คุณเปรียบตัวเองดูว่าถ้าวันหนึ่งคุณได้เป็นแฟนผมขึ้นมาเนี่ยผมจะทำอะไรให้คุณแล้วก็ทำไงให้โลกอิจฉาคุณได้บ้าง
อย่างตอนท้ายมันเป็นคลิปที่ปางเป็นคนถ่ายหรือเปล่าถ่าย
มันเป็นคลิปใช่ครับมันเป็น footage จริงๆครับมันเป็น footage จริงๆที่เราไปถ่ายจากที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงแล้วเราจะ เกรงว่าเราจะไม่ได้ใส่เข้าไปครับแต่สุดท้ายแล้วพอมาดู MV ไปแล้วรู้สึกว่า ใส่เข้าไปก็ได้ใช่
อย่างความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นจากในเนื้อเพลงเราว่าเคยบอกกับเขาตรงๆแบบนี้ไหมว่ารู้สึกอิจฉาตัวเอง
ผมพูดครับผมบอกตลอดหมายถึงว่าคำในเนื้อเพลงครับผมยังเอาคำที่ผมพูดกับเขาใส่ลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ม้วนผมนะ
อะไรนะครับ
ม้วนผม
เขา
แบบนั้นเลยใช่ไหม
ชอบปิดหน้า
<laughs>
มันออก
ใช่เขาชอบม้วนผม
เพราะพี่จะมาใช้ไม่ไง
ใช่ ครับผม
เขาก็จะบอกว่า
จริงๆระหว่างพูดต่อหน้าเขากับที่เมนต์อันไหนมันหวานกว่ากัน
พูดต่อหน้านี่ใช่ปกติเราเป็นคนทำอะไรเราพูดต่อหน้าอยู่แล้วใช่ครับผม
ยังเขินอยู่ไหมกับการพูดอะไรแบบนี้ต่อหน้าเขา
เขินครับ
ยังเขินอยู่
เขินครับเขินอยู่
แต่มั่นใจว่าเขาตั้งรับได้เขาก็
ทุกวันนี้ เขาก็จะตั้งรับได้เขาก็จะ อยู่ตลอดอะไร
เราตัวเองอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผมใช่ประมาณนี้
เขาบอกว่าโอบดูแลเขาดีมากดูแลดีทุกเรื่องแบบเกินกว่าที่คนอื่นจะคิดไปได้อะไรแบบนี้โอบดูแลเขายังไงบ้าง
โหจริงๆแล้วมันก็เข้าเพลงผมได้เลยนะครับว่าไม่อยากจะคุยครับผม ไม่อยากจะคุยในที่นี้ก็คือเราก็รู้สึกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องป่าวประกาศให้คนทั้งโลกรู้หรอกว่าเขาแบบเราดูแลเขาได้ดีแค่ไหนให้ภาพเนี่ยมันเห็นดีกว่าว่าเราสามารถดูแลเขาได้ดีแค่ไหนแล้วจะทำให้โลกทั้งใบเนี่ยอิจฉาเขาได้ยังไง เป็นแบบนี้เนื้อเพลงมันเป็นแบบนี้ก็คือตรงตามคอนเซ็ปต์เพลงหมดเลยครับใช่ครับ
ความใส่ใจของเราอ่ะมันให้เขาไปแค่ไหนโอ้
ผมเป็นคนมี detail มากนะครับผมเป็นคนใส่ใจกับทุกๆคนที่เป็นคนสำคัญในชีวิตผมนะครับผมแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าผมก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า มันน่าจะเป็นนิสัยแล้วมันก็น่าจะเป็นแบบ เป็นสิ่งที่เราแบบถูกปลูกฝังมานานอะไรอย่างเงี้ยครับแต่บางครั้งก็อาจจะมีแบบ ชีวิตดูจริงจังครับแต่สัญชาตญาณอยากติดตลกไปหน่อยครับผมมันจะเป็นแบบนี้นิดนึงครับ
มันยิบย่อยไปถึงเรื่องแบบผู้หญิงเล็กๆน้อยๆแบบเสื้อผ้าหนาผมอะไรแบบนี้ด้วยไหมอ่ะขนาดนั้นไหม
ก็จริงๆเวลาเราเขาเป็นคนที่ ใช้เงินซื้อเสื้อผ้าเก่งครับผมก็จะแบบบางทีก็จะมีแบบการแบบปรึกษากันบ้างว่าอันนี้แบบนั่นเข้ากันหรือเปล่าอะไรเงี้ยช่วยกันแมทช์ช่วยกันแบบดูว่าแบบอันนี้น่ารักไหมอะไรเงี้ย
แต่เสื้อผ้าเขามีแต่ชุดแมวหมดเลยนะ
อ๋อเขาบอกว่าเขาชอบใส่เสื้อหมา
เอาใส่เสื้อหมาแล้วเป็นไงบ้างเราพอเราได้เป็น
ใช่
โอเคไหม
แฟนแบบมีห่วงไหมหรือว่ามีแบบบางทีก็ใส่เสื้อคนบ้าง
เฉยๆมันเป็นสไตล์เขาคือเขาเป็นคนไม่มีตรงกลาง
อ่า
เป็นคนไม่มีตรงกลางเหมือนผม ผมไม่มีตรงกลางถ้าน้อยก็คือน้อยเลยถ้ามากก็คือมากไปเลยก็ใส่เสื้อ oversize กับคลุมถึงเข่าก็มี
อ่า
ใช่จะเป็นแบบนั้นเป็นสไตล์การแต่งตัวครับถ้าสมมติว่าเขาชอบอะไรหรือว่าอะไรก็ เอาเขาที่เขาแบบโอเค
แสดงว่าเราก็ไม่ติดกับเสื้อหมาของเรา
ผมไม่ติดเลย แต่วันหนึ่งผมใส่ก็
ไม่ใส่ด้วยเหรอ
ผมไม่ได้ใส่
เจอหมา
แซวเล่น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 ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ